สวัสดีครับก็ มาพบกับนะครับระบบนะครับ บังคับเลี้ยวแบบลูกปืนหมุนวนนะครับในวิชาเครื่องรางรถยนต์นะครับก็ จะมีเนื้อหานะครับเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะครับชื่อระบบบังคับเลี้ยวแบบลูกปืนหมุนวนนะครับก็ กระปุกพวงมาลัยนะครับก็จะทำหน้าที่ บังคับทิศทางนะครับทิศทางการเลี้ยวของล้อหน้าล้อหลังนะครับและทดรอบของเฟืองเพื่อนะครับทดสอบนะครับเพื่อทดแรง นะครับ การหมุนของพวงมาลัยโดยจะเพิ่มแรงบิดนะครับให้ส่งออกให้มากขึ้น อัตราทดที่ ลดลงนี้เรียกว่าอัตราทดของพวงมาลัยนะครับซึ่ง อัตราทดนะครับมีมากขึ้นก็ จะช่วยลดแรงในการหมุนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับสอไอต่อมานะครับกระปุกพวงมาลัยแบบลูกปืนหมุนวนนะครับจะมีปลายทั้งสองข้างนะครับ เป็นเพลาตัวหนอนรองรับนะครับด้วยตลับลูกปืนนะครับเป็นตัวสวมนะครับของตัวหนอนนะครับ และจะเคลื่อนที่อยู่ในเพลาเป็นตัวหนอนเป็นเกลียวนะครับตัวหนอนจะมีเม็ดนะครับลูกปืนนะครับจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่นะครับ ก็มันจะช่วยลดความฝืดนะครับและทำให้หมุนนะครับได้คล่องตัวนะครับ ของแกนพวงมาลัยนะครับมันจะเป็นเกลียวนะครับเขาเรียกว่าเป็นร่องเกลียวนะครับมีลักษณะร่องกลมๆเช่นเดียวกับแกนพวงมาลัยนะครับระหว่างร่องเกลียวของแกนพวงมาลัยและบอลน็อตนะครับจะใส่ลูกปืนอัดไว้จนเต็มนะครับและจะมีท่อลูกปืนนะครับกับนะครับด้านล่างของบอลน็อตจะเป็นฟันเฟืองนะครับ เป็นเฟืองตรงนะครับขบอยู่กับเฟืองเลี้ยวนะครับที่ซึ่งนะครับเป็นส่วนของเพลาขวางนะครับ ก็ เมื่อหมุนนะครับเมื่อหมุนพวงมาลัยแกนแกนลูกปืนจะทำการหมุนนะครับหมุนลูกปืนกลมๆนะครับไปโดยรอบนะครับ ลูกปืนจะทำการหมุนพวงมาลัยนะครับได้คล่องตัวขึ้นเมื่อหมุนพวงมาลัยนะครับ บอลน็อตเนี่ยจะเคลื่อนที่นะครับขึ้นลงไปตามฟันเฟืองนะครับซึ่ง มันจะขบกับเฟืองอยู่นะครับ ทำให้เคลื่อนที่นะครับไปทางทิศทางตามต้องการและทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ จากภาพมันก็จะมีลูกปืนนะครับเม็ดลูกปืน เพลาขวางขาไก่พวงมาลัยมันจะอยู่ข้างในนะครับ ก็ ต่อมาในขั้นตอนการถอดประกอบพวงมาลัยนี่ก็ สามารถถอดพวงมาลัยออกจากกระปุกนะครับพวงมาลัยนะครับถอดออกมา โดยทำก่อนที่จะถอดก็ทำ mark ไว้ก่อนเพื่อความสะดวกในเวลาประกอบเวลาใส่ สลับข้างนะครับมันจะไม่เกิดอาการนี้นะครับ สองใช้เครื่องมือพิเศษดูดขาไก่ออกนะครับหรือว่า เราจะเอาค้อนนะครับทุบเลยนะครับ ทุบๆเลยถ้าเราไม่มีเครื่องมือพิเศษ ข้อควรระวังอย่าไปทุบตรงน็อตเดี๋ยวมันจะบานนะครับต้องทุบตรงที่บริเวณ ของกระปุกนะครับพวงมาลัยกับ ตัว ที่เป็น จะถอดนะที่เราทำเครื่องหมายไว้นะครับ ต่อมาถอดขาไก่ออกจากชุดนะครับคันส่งด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับ สี่ถอดฝาครอบเพลาขวาง และให้ถ่ายน้ำมันออกจากกระปุกเสียก่อนนะครับกระปุกพวงมาลัยนะครับ ห้าคลายน็อตนะครับปอกเกลียวนะครับ ปรับตั้งลูกปืนด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับมันจะมีเครื่องมือพิเศษอยู่ในการปรับตั้งนะครับ หกนะครับถอดนะครับเพลาตัวหนอนออกจากเสื้อพวงมาลัยนะครับ ก็คือ เขาบอกว่ากากบาทไว้บอกว่าอย่าถอดแยกเม็ดลูกปืนนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมาในการตรวจสอบนะครับของตัวหนอนและลูกปืนก็คือตรวจสอบยังไงตรวจสอบการ สึกหรอนะครับของ ตรงช่องระหว่าง ที่เมล็ดเม็ดลูกปืนที่จะเข้าไปเรียงตัวกันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบเพลาขวางว่ามันชำรุดเสียหายไหมนะครับ ก็ ตรวจสอบเพลาลูกปืนนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนการประกอบพวงมาลัยนะครับ แบบหมุนวนเนี่ย แบบลูกปืนหมุนวนนี่ ก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบนะครับตัวหนอนให้ทาจระบีก่อนนะครับทาจระบีเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้บูทลูกปืนเข็มนะครับและ ซีลกันน้ำมันนะครับ ก็ อย่าลืมประกอบนะครับ ข้อสองประกอบเกลียวปรับลูกปืนนะครับ และตั้งค่านะครับความดึงของลูกปืนนะครับมันจะมีอยู่ อ่ามันมีประแจที่ขันปอกเกลียวแล้วก็ตั้งค่ามันนะครับ ต่อมานะครับขั้นตอน การประกอบเพลาขวางนะครับและจัดตลับ เราต้องจัดตลับลูกตลับลูกปืนนะครับเข็มให้เข้าที่นะครับ จัดดีๆจัดให้มันเข้าที่ตรงกับ ที่เรามาร์กไว้นะครับ และประกอบฝาครอบเข้านะครับ ก็ ต่อมา จัดเพลาตัวหนอนให้อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ ถ้าไม่จัด บางทีขับรถมันอาจจะเลี้ยวซ้ายขวานะครับมากกว่านะครับ สุดท้ายนะครับก็ปรับค่าความตึงนะครับ การหมุนรวมนะครับ แล้วจึงขันน็อตนะครับ สกรูปรับตั้งอีกทีนึงนะครับ ก็คือ เห็นไหมรูปเครื่องหมายมันจะมีเครื่องหมายที่มาร์กไว้แล้วก็ ลูกบล็อกหมุนเพลาตัวหนอน ล็อกแล้วก็ปรับตั้งนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับเกี่ยวกับการ ถอดประกอบ อ่าพวงพวงมาลัยแบบลูกปูนปืนหมุนวนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้สักแป๊บหนึ่งให้พวกเราดูนะครับ เกี่ยวกับการถอดประกอบนะครับ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนหมุนวนหรือพาวนนะครับมันก็ อันเดียวกัน
สวัสดีครับ นะครับตอนนี้เราจะมาทำการถอดประกอบ กระปุกพวงมาลัยนะครับแบบลูกปืนพาวนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้นะครับ ไขควงแบนนะครับ แท่นทองเหลืองนะครับ ประแจรวมเบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสองแล้วก็ เครื่องมือปรับตั้งครับเครื่องมือพิเศษนะครับ เป็นเครื่องมือวัดค่าความฝืดนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราเราจะ ไขน็อต ฝาครอบก่อนนะครับสามตัวนะครับ ตอนที่สองนะครับเราจะใช้ประแจเบอร์ ประแจรวมเบอร์สิบสี่กับไขควงแบนนะครับ โดยประแจเบอร์สิบสี่ล็อก เบอร์สิบสี่ที่ ท้ายฝาครอบนะครับแล้วก็หมุนสกรูปรับตั้งเข้านะครับ ฝาครอบก็จะดันออกมานะครับ จากนั้นเราก็ถอดฝาครอบเลยนะครับ ถอด สกรูปรับตั้งออกนะครับ ถอดถอด เพลาขวางนะครับ ตอนต่อไปนะครับเราถอด แหวนล็อกออกนะครับโดยใช้ แท่นทองเหลืองนะครับแล้วก็ค้อน นะครับตีออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาตัวปรับตั้งออกครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ดึงออกเลยครับ ดึง เฟืองตัวหนอนออกเลยนะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ ครับจากนั้นเราจะมาทำการถอดลูกปืนนะครับจาก เสื้อลูกปืนแล้วก็เฟือง ตัวหนอนนะครับโดยใช้ไขควงแฉกนะครับ ไขสกรูสองตัวนี้นะครับ จำนวนลูกปืนนะครับจะมีทั้งหมดหกสิบเมตรนะครับ โดยแต่ละแถวนะครับจะมี สามสิบเมตรนะครับ จบก่อนครับต่อไปนะครับเป็นการประกอบนะครับ โดยเอาลูกปืนใส่ในนี้เลยนะครับ รูละ สามสิบนะครับครับต่อไปนะครับเราก็ใส่รังลูกปืนนะครับ ครับต่อไปนะครับใส่ประกับนะครับแล้วก็ สกรูนะครับขันให้แน่นนะครับการประกอบเสร็จนะครับเราจะทดลองนะครับ ถ้า ลูกปืนหมุนด้วยน้ำหนักของตัวเองนะครับแสดงว่าเราประกอบถูกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการประกอบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับใส่ลูกปืนนะครับ ตอนที่สองใส่เฟืองตัวหนอนนะครับ พร้อมกับ เพลาขวางนะครับ ครับ ต่อด้วยลูกปืนนะครับ ก็ตัวปรับตั้งนะครับ ตามด้วยแหวนล็อกนะครับ สกรูปรับตั้งนะครับ แล้วก็ฝาครอบหลังนะครับปิดท้ายด้วยนะครับ
อันนี้แบบตั้ง
น็อตสามตัว สามตัวให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็น็อตปรับตั้งนะครับ ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับเราจะทำมาทำการ ปรับตั้งความฝืดนะครับ โดยใช้เครื่องมือพิเศษนะครับตัวนี้นะครับ ขันเข้า จะแน่นขึ้นนะครับจะฝืดขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ ค้อนกับ แท่นทองเหลืองนะครับล็อกตัวล็อกไว้นะครับ ดึงนะครับตามค่าที่กำหนดนะครับคือ ให้อยู่ระหว่าง สี่ถึงห้า กิโลกรัมนะครับ
สี่กิโล
โดยทำทำการทดลองทดสอบ สามครั้งนะครับ
โอเคนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยว เข้ามาเรียนตอนไหน เดี๋ยวจะให้เริ่มปฏิบัติเลยนะครับ ว่าเราผ่านทฤษฎีมาแล้ว ต่อจากเดี๋ยวครูจะส่งแบบฟอร์มให้นะครับ แบบฟอร์มที่ ใบงานนะครับให้นะครับ